อันนี้เราให้สีชมพู
เดี๋ยวนะผมคมเข้มผมไม่เหมาะกับสีชมพู
อ่ะงั้นเอาสีเหลืองไป
ใจดีจริงๆ
ใช้เอาตัวสีไหน
สีอะไรก็ได้นะครับ
จัดจ่าเลยมันจะมากเกินไปแล้วนะดักกี้จะห้ามทำไมวะดึงเสื้อทำไม
แล้ววันนี้จะให้แพรรี่
เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่แสนดี
เอ้าแพรรี่อยู่นี่เหรอ
พวกรักเพื่อนไม่เท่ากันอ้วนได้ชายได้แพรรี่ได้แต่ทำไมพี่นิดไม่ได้อะ
ลูกเกดเคยมาให้อาหารปลาไหมครับ
ยังเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปนะครับ
แหมเจ้าอ้วนทำทรงแอคลีน
ไม่ต้องพูดเจ้าลิม ปากมีพูดใหญ่
ปากผมไม่พูดไง
เดี๋ยวให้อาหารปลาเสร็จเราไปกินข้าวต้มมัดกันนะครับ
เจ้าอ้วนทำทรงแอค
จะไม่ต้องกิน
เพื่อนอ้วนแสนดี
ถึงแล้วลูกเกดตรงเนี้ย
แน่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 วันนี้ผมไปอาหารปลาแน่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 แล้วผมก็หยอดตู้
สักทีสิ
เมื่อกี้แบงค์มันเด้งออกมาด้วยอยู่ดีก็เข้าไปอาหารปลาก็ออกมา นี่นะครับผมให้
ขอบคุณนะ เราฝากของเล่นก่อนนะ
ได้ครับ
แน่เจ้านี่
ฝากไว้อ้วน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดา
มัวแต่แพ้มาหาล่วงหมด
ไม่ต้องพูดดิ
เชิญเลยครับ
เขาให้เป็นหลิมไม่ต้องบอก
เป็นลูกเกดนี่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือสกุชชี่ไก่มองแรง
นี่คือสกุชชี่ไก่มองแรงส่วนเจ้าวันนั้นมองแรง ส่วนเจ้าวันนั้นมองแรง
รีบให้เหอะอย่ามัวแต่เล่น
เห็นไหมลูกเกดเขาด่าเราอย่าเล่นดิ
ก็แค่นั้นแหละปลาเรากินข้าวอยู่
อาหารเม็ดหรือเปล่าครับ
ก็นั่นแหละ
บางปะกงน้ำขึ้นลงลง
ร้องทำไม
อ้าวก็ผมอยู่ริมน้ำอารมณ์ดี
อากาศดีมากเลยอ่ะ
กินเลยครับกินเลยผมซื้อมา
ซื้อมาอะไร
รู้ไหมครับทำไมข้าวต้มมัดถึงมีสองอัน
ทำไมอ่ะ
เพราะเราเป็นคู่กัน
เดี๋ยวโดนแพรรี่ด่าอีกหรอก
ผมเลยอยากมีโทรศัพท์จริงๆถ่ายให้แพรรี่ดู
รู้ไหมครับทำไมข้าวต้มมัดถึงมีถั่วและข้าวเหนียว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าคิดว่าเล่นมุกจีบ
จระเข้จระเข้ตายจระเข้
ไหนจระเข้
นู่นไง
นั่นมันขอนไม้ขอนไม้ชัด
ๆมันไม่ใช่จระเข้หรอ
จระเข้อะไรล่ะตัวนี้ขี้ตกใจ
ไม่ใช่จริงๆเหรอ
เออ
งั้นผมกินต่อนะ
รู้ไหมครับทำไมเรือถึงมีคนขับ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้าไม่มีคนขับก็แล่นไม่ได้ และรู้ไหมครับทำไมใบตองสีเขียว
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะใบตองคือสีของธรรมชาติ
แล้วธรรมชาติมีอะไรอ่ะ
ธรรมชาติสร้างเราให้คู่กับคุณ
ชาติธรรมชาติอะไรล่ะ
นั่นแหละ
เราไปดีกว่าจะแพรรี่ด่า
ปล่อยมันนั่งน้ำเน่าไป
ถึงน้ำเน่าก็ยังเห็นเงาจันทร์ ถ้ามีดวงตะวันก็ต้องมีคุณ
โอ้โหตัวนี้น่ารักมากเลย
ใช่เราชอบมากเลย
แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอก
เอาเหรอ เอาตัวไหนให้ตีนดีนะ หรือจานนี้
หุยยายลูกแก๊สมันมีตุ๊กตาสองตัว
มันเอามาให้ฉัน
โอ้โห มั่นใจเนาะ ถ้ามันเอามาให้หล่อนมันก็เดินเอามาให้แล้วจ้า
ตังหายไปไหนหมดเนี่ย ม่อนคายออกมาเดี๋ยวนี้นะ เป็นคนจนนี่หาตังค์ยากจริงๆ อยากได้สกุชชี่แบบขอลูกเกดอะแต่เราต้องเก็บตังค์ซื้อก่อนนะ กุ้งร้องทำไมอยากให้พี่อ้วนได้สกุชชี่เหรอ
ตีนเรามาหา
มีเลยลูกเกดนั่งก่อน
ตีนเรามีสกุชชี่ไก่มองแรงสองตัว
เอามาอวด
ไม่ได้เอามาอวดเอามาให้
จริงเหรอ
จริง อันนี้เราให้สีชมพู
เดี๋ยวนะผมคมเข้มผมไม่เหมาะกับสีชมพู
อ่ะงั้นเอาสีเหลืองไป
ใจดีจริง
ๆไหนทำท่าไก่มองแรงสิ
ได้ เดี๋ยวเจ้าชายเห็นมันก็อิจฉา
ซื้อให้ชายด้วย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวพวกนางเป็ดเจ้าโลเจ้ากี้เห็นแล้วมันก็อิจฉา
ก็เรื่องของพวกมัน
แล้วของแพรรี่อ่ะ
เราก็มีให้เหมือนกันแพรรี่เป็นคนดี แต่ช่วงเนี้ยแพรรี่เข้าใจผิดว่าเราอะไปจีบชาย
เจ้าชายมันเลอะเทอะ
เฮ้ยลี่วันนี้สองตัวมันไปไหนวะเงียบเลย ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
โอ้ยกี้กี้กี้พวกฉันนะเห็นยายลูกกักอะซื้ออะไรไม่รู้อยู่ในมือสองอัน
ไข่เป็ดหรือเปล่า
เออใช่เอามาปาหน้าเองอะ
เฮ้ยแต่ฉันก็อยากกินไข่เจียวเป็ดว่ะ
เออใช่มันจะมีความนัว
โอ้ย
มันมีจริงๆนะเว้ยลี่
มันมีแล้วไม่หนักกระบาลเองไหมล่ะ
ไม่แต่ข้าอยากได้
ดักกี้ stand up ขึ้นมา
มีแผนเนาะ
เปล่ากลัวเองเมื่อย
โอ้ย
ฉันวิ่งพลาดเลยเนี่ย
เอ็งหาไข่เป็ดหรือเปล่า
เออใช่
เดี๋ยวก็ไม่ต้องเล่นกันเนี่ย ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าในมือมันอะมีอะไร
โอ้ยเพ้อไปคนเดียวเหอะฉันไปแล้ว
ฉันต้องรู้ให้ได้ ขี้เผือก
อ้าวสามตัวอยู่นี่เองเหรอ
เฮ้ยอ้วนซื้ออะไรมา
ผมไม่ได้ซื้อลูกเกดให้
ไหนอ้วนขอดูหน่อย
เคยเห็นไหมไก่มองแรงแฮร์รี่ลองทำสิ แล้วลูกเกดไม่ได้ไหมเธอ
ถ้ามันให้ก็เห็นสิอ้วน
วายเพื่อนไม่รัก
นี่มันรักเพื่อนไม่เท่ากันเหรอ
แล้วผมจะเสียใจทำไม
ว่าน้ำตาเป็ดไหลลิน
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
กุชชี่ไก่มองแรง
เฮ้ย
มันทำขนาดนี้เลยเหรอดักกี้ ฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ขอนะ
ถ้ามันทำขนาดนี้แล้วก็
ต้องให้มันจ่ายตังค์เองแล้ว
อ้าวพูดถึงผมเหรอ
มันหล่อยเล่นเกมเครื่องฉันเนี่ย มันทำแบบนี้รักเพื่อนไม่เท่ากันนะ
เพิ่งรู้สึกตัวเหรอกี้
ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะไก่บูมแมลงอ่ะ
มองแรง
ผมรักมากเลยนะยังไม่แกะออกจากตะข่าย อย่ามองหน้าน้องเป็ดสิเดี๋ยวมันอิจฉาได้ครับได้ครับ
เอ๊ะลูกแก๊สคิดว่าพวกเราไม่มีปัญญาซื้อเหรอ
ไม่มี
เออถูก
อ้าว
ใช่แพรรี่อ้าว
ผมอยู่คนเดียวนะครับ
นี่เราเอามาให้สกูชี่ไก่มองแรง แล้วแพรรี่อ่ะ
ไม่อยู่หรอครับ
ฉันคิดว่ามันจะมาเจาะแจ๊แฟนเองแน่รี่
เอ็งคิดอย่างนั้นหรือ
เออ
ฉันขอขนมเองอันหนึ่งดิ
ได้
แกะยากแกะเย็นขนมดังดักเนี่ย
เองแกะไม่เป็นหรือเปล่า ทำไมของฉันมันปลาร้าและเปรี้ยวจริงๆ
โอ้เนี่ยมันก็เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกัน
ใช่เอาสีไหนเลือกเลย
เราหยุดเล่นตลกกันก่อน
ลูกแกมาหาแฟนฉันแต่เช้าเลยเหรอ
แฟนฉัน แล้วอีกอย่างมันบทฉันพูดฉันจะจัวใครแล้วเนี่ยเธอหรือยายลูกแก๊ส
ใช่เอาตัวสีไหน
สีอะไรก็ได้นะครับ
โอ้โหดูมันดูดินี่มันทำท่าแอบแบวอะ
แอบแบวอะไร
จับจ่าเลยมันจะมากเกินไปแล้วนะ
เอ็งถกแขนเสื้อทำไมร้อนเหรอ
เออใช่ช่วงนี้อากาศอบอ้าวเฮ้ยฉันกำลังจะมีเหลือง
มีเรื่อง
เออนั่นแหละดักกี้จะห้ามทำไมวะดึงเสื้อทำไม
ฉันไม่ได้ดึงหล่อนนะดึงเสื้อตัวเองเนาะ
ใช่สรุปเอาสีอะไรเราซื้อมาให้
เอาสีอะไรก็ได้ครับ
โอ้โหขนาดเองอยู่ใกล้ๆมันยังมองไม่เห็นหัวเองอะ
นี่เองมองไม่เห็นหัวฉันเหรอ
มันมองไม่เห็นจริงด้วยรี่อย่าบอกนะมันเห็นเองเป็นผีอะ
เองสิผียุจังเลยเนี่ย ผู้หญิงไม่เท่าไหร่ลองเทสผู้ชายดิ
อุ้ยใครแขกหัว ไม่มีนี่หว่า
มันมองไม่เห็นเองด้วยซวยแล้ว
งั้นเราเลือกใครละกันเอาสีชมพูไป
มันสื่อถึงความรักวันลี่
เอ้ยแฟนเองอยู่ข้างหลังอะ
แกะเลยดีกว่า
เฮ้ยมันไม่ไว้หน้าเลยอะ
ฉันจะจัดการมันดักกี้
เราแกะตัวสีเหลืองเล่นดีกว่า แล้วว่านี้จะให้แพรรี่
เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่แสนดี
เอ้าแพรรี่อยู่นี่เหรอ
เพิ่งเห็นเหรอคะเพื่อน
อ๋ออันนี้เราให้
ขอบใจนะ ขนมหล่อนฉันไม่ชอบนะเอามันไปไกลๆ ฉันจะมองแรงเหมือนเจ้าตัวนี้ด้วย
คือฉันหมดประโยชน์แล้วเหรอ
รับไปสิ อยากถามว่าหล่อนเคยมีประโยชน์เหรอ นางดักฉันว่านะหล่อนน่ะควรเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
แบคทีเรีย
ฉันเป็นพวกขี้ใครเหรอ
ใช่สกปรก เพื่อนไม่ต้องห่วงฉันจัดการมันให้เอง
อ้าวแพรรี่อยู่นี่เหรอ
แกช่างตาไม่ดี
พวกรักเพื่อนไม่เท่ากันอ้วนได้ชายได้แพรรี่ได้แต่ทำไมพี่นิดไม่ได้อะ
ดีบีบใส่หน้ามันปุย เล่นให้เป็ดมันดูไปลูกเกด
ได้
เดี๋ยวฉันทำให้ดูด้วยพลัง 75%
เฮ้ยเวลากดอย่ามือสั่นสิลูกเกด
เป็ดโชว์ไปแต่ไม่ได้ให้นะ
ได้ขอบใจมากนะเพื่อน
สกุชชี่เป็กมองแรง
ไก่ 3 2 1 ไป เห็นเปล่าเจ้าตัวรูตามันอยู่ฝั่งนี้
ตัวเหลืองตายฝั่งนี้
นี่ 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 นี่
เฮ้ยรักเพื่อนไม่เท่ากัน
ใช่แล้วเรารักเพื่อนไม่เท่ากัน
ขนาดราคาน้ำมันนะยังมีขึ้นขึ้นลงลง
โอ้โหเฉียบขอจับมือหน่อยดิ
คมใช่ไหม
เออคม
แล้วผมพูดอะไรรีวิวก็ไม่ได้รีวิวอะไรเลย
ดูนะน้องดักไก่มองแรงเต้นบีบอย
พูดถูกใจเจ นั่นนั่นนั่น เราสลับกันเล่นได้นะ
ได้จ้า
รักเพื่อนไม่เท่ากันคนทรยศ
เราไม่เคยเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ยฉันจะไปบอกปุกกี้
พูดแบบนี้เทนนิสไม่ว่าเหรอ
อย่าไปกลัวอยู่กับเจ๊อะ
เหรอ
หุบปาก
กี้จ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
แหมอ้วนเลยนะ
ปุกกี้ ยายลูกกักอะเอากุชชี่ไก่มองแรงให้เจ้าชายกับแพรรี่ด้วย
แพรรี่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
มันทรยศพวกเรากี้เหลือฉันกับเธอสองคนแล้วล่ะ
เจ้าอ้วนหายไปไหนอะ อ้าวเจ้าอ้วนได้เปล่าเนี่ย
นี่ไง
แล้วเจ้าโลมันได้แล้วเหรอ
เออ เจ้าโลอีกคนนึง
เฮ้ยมันทำแบบนี้เหมือนรักเพื่อนไม่เท่ากันเลย
เออ นั่นดิ
เนี่ยตัวเนี้ยขี้อวดด้วย
เหมือนเปียบ
มีใครได้บ้างอะดัก
ชาย อ้วน รี่ แล้วก็ตัวเยลูกแก๊สมันอะ ฉันว่าต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
แต่คลิปนี้ฉันไม่จัดการ
กี้ไม่ช่วยฉันจริงเหรอ
ไม่ช่วยฉันไปซื้อน้ำกินแล้ว
ขอให้แกโดนทำโทษอย่างหนัก
ก่อนที่ปุกกี้จะโดนนะ คุณดูผมล้อหลอกก่อน
คุณเพื่อนอยากกินอะไรบอกได้เลยนะ
เราให้ของเล่นชิ้นเดียวเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
จริงๆอ่ะเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
เออ
โอ๊ยรำคาญพวกมันจริงๆเลย เรามาหลบหาอะไรกินชิวๆคนเดียวดีกว่า โอวัลตินเพื่อสุขภาพแก้วหนึ่งค่ะ
แหมเพื่อสุขภาพกินขนมทั้งวันนะสาว
ไม่ต้องพูดหรอกกี้
ฉันก็จะลดน้ำหนัก เอานมปีโป้ปั่นแก้วหนึ่งค่ะ
แล้วบอกลดน้ำหนักแหมกินนมปีโป้ปั่น
เพื่อนเดี๋ยววันนี้เราเลี้ยงน้ำเองนะ
ขอบใจ
เพื่อนกันไม่ต้องขอบใจหรอก
โอ้ยกี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเถียงกันอะดูนู่น
ดูแล
เจ้าลี่กับเด็กใหม่อะ
ฮะ
สั่งก่อนเลยเพื่อน
เอาชาไทยแก้วหนึ่งค่ะ
หนูนมเย็นแก้วหนึ่งค่ะ อยู่นี่เองเหรอ ว่าแต่พวกเองสองคนเป็นใครอะ
อุ๊ยมันลืมเราสัตว์แล้ว
ก็ปุกกี้กับแยมโลไง
ฉันไม่รู้จัก
แรงมาก ไม่รู้จักแต่อวดเนาะ
ไม่ต้องพูด
แล้วทำไมหล่อนไม่ให้ฉันบ้างอะ
รักเพื่อนไม่เท่ากัน
หลบทางพวกฉันสิน้ำได้ละ
ลูกเกดเปิดทางมัน
มันร้ายจริงๆ
ใช่ เดี๋ยวเราตามไป
ได้
รู้สึกว่ามันตามเรามาว่ะพี่
ไม่ต้องรู้สึกหรอกมันตามมา
มันจะยังไม่จบใช่ไหมกี้
ไม่จบหรอกมันจะต้องมาอวดเราอีก
มันคงไม่ตามมาแล้วมั้งกี้
ให้พูดอีกที
อุ๊ยตรงนี้ว่างพอดีเลย
เออจริง
ถ้ามันไม่หลบเทน้ำใส่ขามันเลย
ร้ายนักนะเดี๋ยวนี้ร้าย
รู้เปล่าทำไมเขาถึงชื่อสกุชชี่ไก่มองแรง
ไม่รู้อะค่ะ
เพราะเองหน้าตาไม่ดีไงมันเลยมองแรง
อุ๊ย
รู้ไหมทำไมสกุชชี่ไก่ถึงมองแรง
ฉันสวยไง
เธอร้าย
อุ๊ย
ลูกเกดเดี๋ยวเราบีบโชว์มัน
แต่เราบีบไม่ถนัด
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ slow slow อีกรอบนึงเลยค่ะ พวกเธอเห็นภาพสโลว์ชัดแล้วใช่ปะ
ชัดเลยชะ
ชัด
เฮ้ยกี้เรารีบตัดจบเหอะ
งั้นก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
ไปไปลุกเถอะไป
ไปไหน
โอ้ย